สวัสดีค่ะทุกคน อีเดงนะคะ อีจากช่อง Eeds Channel ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ ทุกคนทำอะไรกันคะ วันนี้อีจะพาทุกคนไปเข้าครัวนะคะ แต่ก่อนเข้าครัวนะคะ มาค่ะ อีจะพาไปดูอะไรค่ะ
ฉันอยู่หลังบ้าน
สีส้มเส้นทางตะวันตก
แล้ว
อ้างว่านี่คือ conflict of interest บริษัทออกค่าใช้จ่ายให้การเดินทางอย่างชัดเจนขนาดนี้ นี่ ถึงแม้วันนี้ช.การช่างจะแถลง
มันทรมานใจมากเลยนะคะทุกคน คือจริงๆอีทเป็นคนไม่ได้ชอบแบบว่ามะม่วงเบาเปรี้ยวๆอะไรมากมายนะคะ แต่เมื่อเห็นแล้วค่ะก็ต้องยอมรับเลยนะ ว่าน้ำลายสอจริงๆค่ะ ทุกเช้าอีจะยืนแต่งหน้า แต่งตัวอยู่ตรงนี้นะคะ ริมหน้าต่าง แล้วสายตาเราอะนะ จะลอดไปมองเห็นทุกเช้าเลยค่ะ ตั้งแต่ยังเป็นต้นเขียวๆจนกระทั่งออกดอกแล้วนี่ค่ะออกผล แล้วก็ตอนนี้ทุกคนเห็นไหมคะ พากไปนี่น้ำลายสอไปเลยนะคะกำลังน่าทานเลยค่ะทุกคน ซึ่งอยู่หลังห้องอีทเองค่ะทุกคนอยู่หลังบ้านเลยนะคะ แต่เนี่ยค่ะความทรมานเห็นไหม มันหยิบไม่ได้ มะม่วงเขาแต่เราน้ำลายสอเลยค่ะทุกคน มีใครมีอาการเป็นเหมือนอีทบ้างค่ะทุกคน มันน่าทานมากเลยค่ะ โอ้ยทรมาน ถ้ายืนอยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งนะคะ คงไม่ไหวแน่ๆ ไปเข้าครัวกันดีกว่าค่ะทุกคน ในเมื่ออยากกินของเปรี้ยวๆแล้วแต่เราไม่มีกินดังนั้นเราไปทำของกินของเรากันดีกว่าค่ะ เมนูแรกนี่ค่ะอีจะตั้งชื่อว่าอะไรดีคะอีเราหนังไก่นะคะ ไปเจียวให้เกิดน้ำมันแล้วก็หั่นตะไคร้นะคะ ลงไปเจียวให้หอม ผัดกับเครื่องแกงแล้วใส่ปลากระป๋องลงไป แล้วก็เน้นๆสมุนไพรก็คือเป็น ใบมะกรูดนะคะนี่ค่ะทุกคน หนังไก่เอามาจากไหนหนังไก่พอดีอีทำอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นไก่ตุ๋นสมุนไพรเครื่องยาจีนนะคะ แต่ไม่ได้ใส่หนังไปด้วย ก็เลยไม่อยากทิ้งหนังนะคะ ก็เลยเอาหนังมาเจียวเป็นน้ำมัน แล้วก็เอามาผัดกับสมุนไพรแล้วก็เติมปลากระป๋องลงไปนะคะ ก็เป็นผัดเครื่องแกงปลากระป๋องหนังไก่ทอดสมุนไพร ชื่ออาจจะยาวนิดนึงแต่อร่อยมากค่ะ confirm โดยเพื่อนมาทานด้วย นี่ค่ะเมนูที่2ก็จะเป็นเหมือนที่อีทบอกตะกี้ค่ะซุปเครื่องไก่นะคะ ตุ๋นยาจีนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเติมผักลงไปนะคะ ก็จะเป็นแครอท หัวผักกาดใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น เม็ดเก๋ากี้ แล้วก็เป็นฟักเขียวอะค่ะทุกคน เมนูนี้นะคะจะช่วยลดโซเดียมนะคะทุกคน เครื่องปรุงที่ใช้ก็คือดอกเกลือ แล้วก็ ซุปเขาเรียกอะไรอะคะฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำตาลนิดเดียวนะคะ นี่ไงคะทุกคนหน้าตาของผัดสมุนไพร ของอีทน่าทานไหมคะ ก็ใส่ปลากระป๋องลงไปนิดเดียวค่ะ เมนูนี้นะคะ อีทไม่เติมเครื่องปรุงใดๆเลย นอกจากเครื่องแกงแล้วก็กะปิแล้วก็ความอร่อยในตัวของปลากระป๋องแล้วค่ะ แต่เน้นสมุนไพรเน้นๆ ก็ใช้ตะไคร้หั่นแล้วก็ใส่ใบโหระพาแล้วก็นี่ค่ะ พิเศษใบมะกรูดเยอะๆเลยนะคะทุกคน รสชาติจะได้อร่อยแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆหอมๆนะคะนี่ค่ะ ควันคลุ้งกระจายเลยค่ะทุกคน มีของเผ็ดแล้วมีข้าวแล้วใช่ไหมคะทุกคน นี่ค่ะแล้วก็ตบท้ายด้วยแกงจืดเมื่อสักครู่นี้นะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะน่าทานไหมมื้อนี้ ทุกคนล่ะคะทุกคนทานอะไร ถ้ายังไม่ได้ทานอะไรมาค่ะมาทานบ้านอีทนะคะ นี่ก่อนที่จะไปทานข้าวนะคะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะ อีทก็ขึ้นไปอาบน้ำใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็เนี่ยค่ะ ระหว่างแต่งตัวก็มาค่ะ มาส่องเขาอีกรอบหนึ่งด้วยความอยากทานนะ ก็เมนูบ้านเขามะม่วงบ้านเขาแต่เราอยากกินนะคะทุกคน นี่ค่ะ กระบองเพชรอีทก็สู้ชีวิตมากเลยนะทุกคนตอนนี้ ส่องอีกรอบหนึ่งค่ะ ระหว่างรอทานข้าวนะคะ น้ำลายสอจริงๆแล้วล่ะ ขอบอก ไปค่ะทุกคนไปทานข้าวด้วยกันนะคะ อย่าลืมทุกคนนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ อีทฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ เจอกันทุกแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลต่างๆ มากมายนะคะ ไปได้เลยค่ะ